อุบัติเหตุครับเกิดขึ้นได้ทุกเวลาครับ แม้ว่าเราไม่ได้ไปไหน เราจอดอยู่เฉยๆเขาก็มาเฉี่ยวชนเราได้นะครับ ระมัดระวังกันนะครับ อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด แต่มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง แก้ไขกันไปนะครับ นี่ก็คือ รถคันดำครับ มาเฉี่ยวรถคันขาว รถคันขาวเขาจอดอยู่นะครับ เฉี่ยวไปนะครับ ไปทั้งแผงเลย ด้านขวาด้านโชเฟอร์นี่ไปหมดเลยนะครับ นี่ เละหมดเลยเบียดกันครับ ไฟทงไฟท้ายแตก ข้างๆนี่เบียดกันนี่ข้างหน้านี่ก็ไปชนกับถังน้ำแข็ง นะครับ ข้างล่างก็ เคลื่อนเลยครับ เพลาเคลื่อน เพลาเอียงเลย ไม่รู้แท็กซี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก็เสียหายกันเยอะครับ เสียหายกันเยอะ อุปกรณ์ข้างล่างก็ร่วงหล่นลงมาแตกกันนะครับหลุดลงมา ล้อเห็นไหมครับ ล้อไปข้างหน้าเลย นี่ก็ติดกับถังน้ำแข็งเลยข้างหน้ากระจังหน้า นะครับ ข้างหน้าก็เบียดกัน เบียดแบบ เอาออกไม่ได้เลยนะครับ ต้องใช้รถยกนะครับ ยกมันยกออกนะครับ มีคันสีดำกระจกมองข้างแตก ไฟหน้าแตก ข้างหน้านี่ก็เละนะครับ เละเลย นี่กำลังลอก ดึงลอกกันอยู่ครับ กำลังชักลากกันอยู่ ข้างหน้าก็เสียหายน่าดูเหมือนกัน ครับ <coughs> ต้องใช้รถลากแล้วครับ ดูดูครับข้างนี้ดู
เอ๊ะแม่นเนี่ยไอออนเห็นบ่เนี่ย เนี่ยเนี่ย
อ่า คันส่ง หักแตกเลยคันส่งหักแตกเลยครับ
คันทรงไปเลยน่ะ แตกเลยน่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยแตก แตกจากหูนี่เลยน่ะ
แตกออกเลยครับ ไม่สามารถใช้การได้ ขับไม่ได้นะครับ ต้องใช้รถยกยกอย่างเดียว
แตกล้อหน้า
เสียหายเยอะนะครับ นี่เบียด
ต้องออกต้องออก
ตอนดึงออกมาก็จะลำบากหน่อย
ต้องออกวันไหนเดี๋ยวมันรอแล้ว
ดูดูนี่เบียดมาเลย ไม่รู้ว่าสีหรือแป้งละติดกันมาเต็มเลยเนี่ย เอียดเอียดเอียดเลย
เอา
เอาไปคันหนึ่งก่อน
ไปโชคดี
นี่ต้องไปลากไปครับ นี่รอย เบียดกัน
อันนี้มันปัญหาเนี่ยตัวเดียว
กันเลย นี่ไปข้างหน้า
มันจะศูนย์เบิดจ้ะ
ล้อไปข้างหน้าเลย อีกไปข้างหน้า ก็ใช้ รถลากถอยหลังดูว่ามันจะเป็นยังไง มันล้อมันวิ่งได้ไหม มันลงไหม นะครับ แล้วเขาก็จะมาลากข้างหน้านี่แหละไป อุปกรณ์อยู่ข้างล่างร่วงเต็มเลย ไม่รู้ว่าอะไรเป็นชิ้นส่วนอะไรเนี่ย ถังน้ำแข็งถังนี้แหละ ที่มัน ดันไว้นะครับ ถ้าไม่ดันถังนี้ก็แย่เหมือนกัน
ถังน้ำแข็งถังน้ำแข็งทับไว้
ลากคันนี้ขึ้นอีกนะครับ คันนี้ก็ไม่สามารถไปเองได้เพราะว่าเพลาเพลาข้างหลังมันเคลื่อน ลากไปทั้งสองคันเลย เกิดความเสียหายอยู่นะครับวันนี้สงกรานต์ก็เลยก่อยๆกันหน่อยคืนนี้ ครับ ก็ยังดีนะทุกคนปลอดภัยครับทุกคนปลอดภัยดีนะครับ ก็ยังดีที่ไม่มีใคร บาดเจ็บ